ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอินไซต์ช่องของคนรักยานยนต์ที่รวมข่าวสาร รีวิวและวิเคราะห์รถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ในวันนี้เราจะพาแฟนๆมอเตอร์ไซค์ทุกท่านมารู้จักกับสุดยอดทัวริงไบค์ระดับเรือธงจากค่าย Honda นั่นก็คือ Honda Gold Wing 2025 รุ่นล่าสุดที่กลับมาพร้อมการปรับปรุงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อยกระดับการขับขี่ให้สะดวกสบายและหรูหรากว่าที่เคย Honda Gold Wing ถือเป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์ทัวริงระดับพรีเมียมที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มนักเดินทางสายไกล การกลับมาของเวอร์ชันปี 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความใหญ่โต นุ่มนวลและเหนือชั้นพร้อมทั้งมีการปรับโฉมภายนอกให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ชุดแฟริงที่มีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น รวมถึงการปรับรูปทรงตัวหลังให้รับกับอากาศพลศาสตร์ได้ดีขึ้น ขุมพลังของ Gold Wing 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 6 สูบนอนเรียงแบบบ็อกเซอร์ขนาด 1,833 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่นุ่มนวลและแรงบิดที่ต่อเนื่อง เครื่องยนต์ถูกจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้นในรอบต่ำและกลาง เหมาะกับการเดินทางไกลและใช้งานในเมือง การส่งกำลังทำผ่านเกียร์อัตโนมัติ DCT แบบ 7 สปีดที่ได้รับการปรับอัตราทดให้ไหลลื่นมากขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ double wishbone และโช้คเดี่ยวด้านหลังแบบ Pro Link ยังอยู่ครบพร้อมมีการจูนใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงนุ่มนวลแม้จะขับผ่านถนนที่ขรุขระตัวรถยังสามารถปรับระดับความหนืดของโช้คอัพผ่านโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 รูปแบบได้แก่ทัวร์ สปอร์ต Econ และ Rain ซึ่งสามารถเลือกให้เหมาะสมกับสภาพถนนและลักษณะการขับขี่ จุดเด่นสำคัญของ Honda Gold Wing ปี 2025 คือความสบายในการเดินทางระยะไกล ด้วยเบาะนั่งขนาดใหญ่ที่หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีพนักพิงหลังทั้งสำหรับผู้ขี่และผู้โดยสาร มาพร้อมที่วางเท้าแบบกว้างระบบปรับอากาศบริเวณช่วงขาช่องลมร้อนที่ควบคุมทิศทางได้ และกระจกบังลมไฟฟ้าที่สามารถปรับระดับความสูงตามความต้องการ ระบบอินโฟเทนเมนต์เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ โดยมาพร้อมหน้าจอสีขนาด 7 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth รวมถึงระบบนำทาง GPS ในตัวลำโพงรอบคันปรับเสียงอัตโนมัติตามความเร็ว เพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ระบบความปลอดภัยของ Gold Wing 2025 ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มีทั้งระบบเบรก ABS แบบ Dual Combined Brake ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control กล้องถอยหลังเซ็นเซอร์รอบคันและไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่สามารถใส่สัมภาระได้ถึง 60 ลิตร โดยรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมระบบเปิดฝากระเป๋าอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า รวมถึงรีโมทควบคุมผ่านกุญแจสมาร์ทคีย์ที่เพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้น โครงสร้างเฟรมของตัวรถยังคงแข็งแรง แต่ใช้วัสดุน้ำหนักเบามากขึ้นลดน้ำหนักรวมของตัวรถได้เล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แม้ตัวรถจะมีน้ำหนักกว่า 350 กิโลกรัม แต่การจัดสมดุลของน้ำหนักทำให้ควบคุมได้ง่าย ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล ในด้านอัตราสิ้นเปลือง Honda Gold Wing 2025 ทำได้เฉลี่ยประมาณ 18-22 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากสำหรับรถขนาดใหญ่มาพร้อมถังน้ำมันขนาด 21 ลิตรช่วยให้สามารถเดินทางได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อหนึ่งการเติมน้ำมัน Honda วางตำแหน่ง Gold Wing รุ่นใหม่นี้ไว้สำหรับนักขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่ให้ประสบการณ์ระดับสูงสุด ทั้งความสบายเทคโนโลยีและความหรูหราเหมาะสำหรับการเดินทางไกลในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเที่ยวภาคเหนือล่องใต้หรือทั่วประเทศเพื่อนบ้าน หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ทัวริ่งระดับเรือธงที่ให้ทุกความสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านความสบายฟีเจอร์อัจฉริยะและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Honda Gold Wing 2025 คือคำตอบของคุณ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Car Insight เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์คาร์และรถยนต์พลังงานสะอาดขอบคุณที่รับชมครับ